เทศกาลกินเจหรือเทศกาลถือศีลกินผัก ถือว่าเป็นหนึ่งในเทศกาลที่มีผู้ให้ความสนใจเป็นอันดับต้นๆของทุกเทศกาลในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ สิ่งที่ดึงดูดต้องตาใจของนักท่องเที่ยวก็คงหนีไม่พ้น ม้าทรง หรือร่างทรงของเทพเจ้าจีนที่ออกมาเดินขบวน แล้วทำการทรมานตัวเองด้วยวิธีต่างๆนานา เช่น เอาเหล็กเสียบแก้มให้ทะลุทั้งสองข้าง เดินบนบันไดมีด เป็นต้น บางคนไม่เข้าใจว่าม้าทรงทำสิ่งเหล่านี้เพื่ออะไร ไม่เจ็บไม่ปวดบ้างหรืออย่างไร นายอรุณ ไพแก้ว ประธานศาลเจ้าหุ่นจงอามจ้อสู่ก๊ง จะเล่าที่มาและสาเหตุของทุกการกระทำของม้าทรงให้ฟังครับ
เหตุผลที่ช่วงเทศกาลกินผักที่มาทงต้องแทงใช่ไหมฮะเพื่อ เพื่อที่จะได้รับเคราะห์ที่ว่าในหนึ่งปีที่ว่ามีประชาชนทั่วไปนะทำสิ่งที่ว่าไม่ดีทางพระก็จะมารับกรรม คือมารับกรรมอะลักษณะคล้ายๆมารับกรรมเป็นผู้รับสิ่งที่ไม่ดีสิ่งชั่วร้ายออกไปนี่นะครับ
เมื่อพระจีนประทับทรงแล้วใช้อาวุธของมีคมต่างๆทิ่มแทงร่างกายตัวเองจะไม่เกิดอาการเจ็บปวดนี่จริงไหมครับโก
ก็ไม่จริงนะมันก็ต้องมีอาการนะนะมนุษย์เรานะฮะพระมาประทับทรงจริงอะแต่ว่าท่านไม่ใช่ว่าจะประทับทรงอยู่กับเราร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเราก็ต้องมีอาการที่จะมีความรู้สึกเจ็บปวดบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าต้องเจ็บตลอดเวลามันไม่ใช่แต่ว่าเมื่อพระประทับทรงแล้วมันก็จะได้มีมีเจ็บมันก็มีลดน้อยลงนะครับ มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เรานะครับ
การทรมานตัวเองของม้าทรง ถือเป็นการแสดงอิทธิฤทธิ์ของเทพเจ้าจีนที่ประทับร่าง บางครั้งจะคว้าอาวุธทั้งดาบ ขวาน มีด เหล็กแหลม และอื่นๆ มาร่ายรำ ทิ่มแทงร่างกายตนเอง เช่น แก้ม ลิ้น แขน หลัง โดยอาจจะนำเลือดมาเขียนยันต์ให้ผู้ที่ศรัทธานำไปเก็บไว้เพื่อเป็นสิริมงคล แต่ในบางความเชื่อว่ากันว่า ม้าทรงทรมานตัวเองเพื่อเป็นการรับเคราะห์แทน โดยระหว่างที่ทำการทรมานตัวเองอยู่นั้น ผู้ที่เป็นม้าทรงจะไม่รู้สึกตัว หลังเสร็จพิธีรอยแผลต่างๆก็จะหายไปได้เอง โดยใช้ยันต์ปิด หรือขี้เถ้าของธูปปิดแผลไว้
อย่างม้าทรงรุ่นใหม่บางท่านนะครับ ปัจจุบันทำไมไม่ใช้อาวุธดั้งเดิมในการแห่พระ แล้วจะเกิดส่งผลในเรื่องของพิธีกรรมไหมครับ
ก็ มันก็มีบ้างนะฮะแต่ว่าสมัยนี้มันก็เป็นมันพัฒนาขึ้นกันมา เยอะแล้วนะฮะเพราะอ่าเมื่อก่อนเขาใช้มักจะใช้หัวมณฑลหรือว่าเข็ม เข็มกัดอะไรพวกนี้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะทำในการพิธีกรรมแต่ช่วงหลังนี้ก็ ด้วยตัวของม้าทรงเองนะฮะพระนี่จะเป็นปกติ ตัวม้าทรงเองเพื่อความเท่ความสวยงามใช่ไหมฮะก็จะมีการทิ่มแทงด้วยสตาวุธต่างๆเช่น ใช้เลื่อยใช้เป็นรูปรถรูป จักรยานอะไรแบบนี้ รูปล่มอะไร ทิ่มแทงไปซึ่งมาประกอบให้ดูมันสวยงามขึ้นสมัยใหม่มันก็อย่างว่ามันนะโซเชียลมันเยอะใช่ไหม ทำมาส่งก็ได้เปลี่ยนแปลงไปนะแต่อย่างที่ทางศาลเจ้าจะไปห้ามปราม ไปบังคับเกินมันก็ อย่างว่าก็แต่ก็ไม่ได้ปล่อยนะทางศาลเจ้าก็ประชุมก็ได้ห้ามปรามอยู่ตลอดทุกครั้ง แต่ก็ไม่ฟังนะฮะด้วยเหตุว่ามันจำนวนมากนะครับ คนจำนวนมากเวลาประทับทรงขึ้นมาแล้วอย่างทีเราก็ ต้องอย่างทีก็อย่างว่านะครับก็ต้องอนุโลมกันบ้าง นะครับเพื่อความสวยงามบ้างอย่างที เพื่อความที่ว่ามาส่งเขาเตรียมของมาแล้วนะครับ แต่ก็ต้องรักษาตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเกิดอุบัติเหตุทางศาลเจ้าจะรับผิดชอบหมด มันก็ไม่ใช่นะฮะก็บอกไว้แล้วพูดไว้ก่อนคุยไว้ก่อน นะฮะมีการประชุมตลอดนะครับ
หากเป็นพิธีกรรมตามความเชื่อของคนในท้องถิ่น ที่ช่วยให้ผู้คนหันมาถือศีลกินเจ งดเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทำให้จิตใจบริสุทธิ์ผ่องใส ขอร่วมเชิญทุกท่านสนับสนุนให้จัดพิธีนี้กันต่อไปด้วยนะครับ